สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามาเข้ามาอยู่ในเมือง ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครแล้วท่านผู้ชมรถติด เนาะอันนี้อยู่ใส ละแมนอยู่ถนนสุขุมวิทซอยห้าสิบท่านผู้ชมพอดีเลิกล่าเลิกการ เนาะ เวลาประมาณหกโมงยังสิบห้านาทีรถติดมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วไปฮอดใส่ ไปใส่ก็บ่ได้ท่านผู้ชม ใส่ก็บ่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยนี่แหละ คำว่ารถติดอยู่ถนนสุขุมวิทผู้ใดก็ฮู้ดีหมด ท่านผู้ชมเอ้ยบ่ให้ต่ำกันแล้วก็พอ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีก หกจุดห้า กิโลเมตร
นะ ต่ำกันแล้วก็ยากท่านผู้ชมเอ้ย นี่นะ สุขุมวิทสุขุมวิทถนนที่ว่า รถติด หลายที่สุดในโลก ส้ม ไปเบิ่งไป นี่ละซอยสุขุมวิทนะ สุขุมวิทห้าสิบยังเทิงนี่แม่นรถรางไฟฟ้า บี ที เอส ท่านผู้ชมเอ้ย เออออกมานี่ได้ใครได้น้อยเนื้อท่านผู้ชม ถึงนี่เป็นทางด่วนเนาะ กับรถรางไฟฟ้า บี ที เอส ซื้อเลาะอันขนานไปนี่แม่นรถ รางไฟฟ้า บี ที เอส เด้อท่านผู้ชมเด้อ เบิ่งไป เบิ่งไป นี่แหละ เนาะ ใจกลาง เนาะกรุงเทพมหานคร เนาะ ถือว่าเป็น นครที่มายุ่งยากที่สุดในระดับโลกคุณในการสัญจรยวดยานพาหนะรถติดนี่นะ เฉพาะพิเศษมันอยู่ นี่แหละสุขุมวิทนี่แหละถนนสุขุมวิทเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยในช่วง นี่แหละในช่วงอันนั้นไปการมาการเลิกการนี่แหละท่านผู้ชมใครแม่ตอนนั้น อัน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 บ่ายโมงหนึ่งสองโมงหันโอ้ยข้าเจ้ามาบ่มีรถพอคันมีอยู่คันบ่หลายมาย่อมมาแย้ม ขันยามมื้อเช้า แปดเก้าโมงกับมื้อแลงห้าหกโมงนี่เอารู้แล้วท่านผู้ชมโอ้ยเข้าใจนำกันเด้อท่านผู้ชมดู เมื่อกี้เลี้ยวนี่เอาไป ไปท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป ถนนสุขุมวิท ถนนสุขุมวิทถนนสุขุมวิท
อีกสองร้อย
รถ
เมตร กลับรถที่ซอยสุขุมวิทเศษ สี่สิบสี่ ส่วนสอง
รถที่มีรถหลายที่สุดสัญจรหลายที่สุดใน ประเทศไทยท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละมาฮอดนี่ก็มาติดอีกแล้วท่านผู้ชมเนาะ ติดอยู่เรื่อยๆท่านผู้ชมบ่เห็นสัก สีฟ้าหั่นนะมาเสียบนี่แหละฟ้าเส้นเดียว